มันดื้อให้สองคนพี่น้องเนี่ย
โอ้ยไม่เอา
จัดการ ลูกขวาฮะคุณหมอ
ไม่ได้
ยังไงก็ต้องล็อก
อ้วน
เจ็บคอ
ไป
ไปหาน้องกระต่ายน้องน้องไอ้กระต่ายอยู่ไหน
เออกระต่ายกระลอกอะไรไปเถอะ
ดื่มก็โดนแกล้งอีกหรอก
อ้วนอ้วนไม่แกล้งนะอ้วน พี่เป็นคนนิ่งมาก
นั่ง
นี่กระต่าย อ้วน โอ้ยพี่ไม่มีอะไรเลยเอาไปก่อน ไม่ใช่
คุณหมอ คุณหมอครับ เชื่อผม มันดื้อให้สองคนพี่น้องเนี่ย
โอ้ยไม่เอา
จัดการ ลูกขวาฮะคุณหมอ
ไม่ได้ใหญ่ใหญ่ลูกใหญ่
ขวาฮะ
ไม่แย่
ใครวะ
ไม่ได้เพราะพี่พี่เป็นคนไม่เหมือนพี่
เฮ้ย
พี่เป็นคนไม่เหมือนพี่ดาวพี่นิ่ง
อ่ะลองดูจะดูว่านิ่งไหม
อ่าอ้วนอย่าอย่านี่นะ
ไม่ทำอะไร
เดี๋ยวหักค่าตัวเลยในชิงร้อยเอา
โอ้มันจะไม่เหลือแล้วนะ
หักให้หมดเลยแกล้งอ่ะ
แกล้งหักเลยเหรอ
เลี้ยงกาแฟด้วย
ขาไม่เอาขา
วันนี้มากี่คนอ้วนเลี้ยงกาแฟคุณหมอด้วยนะ
ได้เดี๋ยวเล่นกาแฟหมดทุกคนเลย
มากี่คนคะ
ลงบินทิ้งร้อย
เอาอีกแล้ว
ผ่อนคลายไหมคะ
อย่างเงี้ยนิ่งปะ
เออมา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 พูดดิ
มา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 
โอ้ยปวดหัว
มากอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ ทำไมเชื้อโรคเหรอ
โอ้ยเหนื่อย ไป
เสียงดัง
ได้นะ เอากาแฟไหมคนละแก้ว
เอานี่สั่งมาเลยกี่คน
เอาสั่งมาสั่ง
เอามาสามพัน
ฮะสิบสาม
สิบสาม
เยอะเยอะไปฮะ
สิบสี่เอาจริงๆเซลเซลเพิ่งมาพอดีเลย
อ้าวมีเพิ่มด้วย ได้ได้ได้
อ้วนไปจ่ายตังค์ที่พี่หมูนะ
สิบห้าแก้วนะ
ดูอะไรเขียนไหมนะเอาอะไรบ้างเขียนอะไรลูก
ก็สิบห้าเลยเผื่อเผื่อเพิ่มอีก
เกรงใจเนี่ย
มันมันต้องเก่งใจมัน
เอาด้วย
หักลงบินจริงเหรอ
ไม่เอาตังค์มา
อ่ะสิบห้าแก้วสิบหกแก้วพี่ดาวอีกสิบเจ็ดแก้ว
สามสิบแก้วได้ไหมเผื่ออีกเดือนหน้าด้วย
กินสองวันได้ปะไหนน้องก็ยี่สิบ นะเอากินสองวันนะ
อย่าเพิ่งขึ้นไปนะรอผลก่อน
นี่ไง รออยู่
เออ ไป
โอ้ยเหนื่อยเนี่ย
ไปไหนนะ ไม่โทรหาผมพรุ่งนี้อยู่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 
ชอบน้องมาก
เฮ้ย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  สามช่า Channel จุ๊บจุ๊บ。